ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เด็ดพี่นะครับโผล่อัดก้าวไกลเหมือนไม่อยากให้ประเทศเจริญนะครับแช่งเป็นฝ่ายค้านตลอดก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเด็ดพี่นะครับที่ออกมาพูดเนี่ยนะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากให้เหมือนกับประเทศเจริญ เด็ดพี่เองหรือเปล่า อยากให้ประเทศเจ๊ง อยากให้ประเทศลงเหว อยากให้ประเทศชิบหาย เพราะอะไรเพราะถามว่าวันนี้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตมีคนออกมาพูด มีคนออกมานะครับพูดถึงประเด็นต่างๆ ว่าวันนี้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตอาจจะทำให้ประเทศนะครับลงเหวสู่หายนะได้หรือชิบหายได้ทำไมไม่ฟังครับ และนะครับต้องบอกว่าถ้าวันนี้นะครับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตทำไม่ได้ แล้วโทษว่ามีคนค้านหรือว่าโทษว่าฝ่ายค้านแสดงว่าเด็ดพี่กำลังจะบอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลที่กระจอกหรือเปล่าครับรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพหรือเปล่าครับรัฐบาลที่ไร้ผลงานหรือเปล่าครับรัฐบาลที่ไร้ฝีมือไร้ความสามารถหรือเปล่าครับเพราะว่าเป็นรัฐบาลมีอำนาจเต็มในการที่จะออกนโยบายอะไรก็ได้ออกในการจัดสรรงบประมาณยังไงก็ได้เอางบประมาณไปถลุงก็ได้เอาไปทำให้ดีก็ได้เอาไปแบ่งกันก็ได้สามารถทำได้หมดมีอำนาจเต็มในการออกนโยบายอะไรก็ได้แต่ไม่สามารถจะออกนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของตัวเองได้เพราะการคิดนโยบายนี้มาคิดมาแบบชุ่ยๆแล้วหรือเปล่าแล้วยังไปโทษฝ่ายค้านเพราะถ้าบอกว่าวันนี้นะครับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตทำไม่ได้เป็นเพราะฝ่ายค้านค้านหรือเป็นเพราะคนมาค้านแสดงว่าคุณกำลังยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยกระจอกพรรคเพื่อไทยไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพไร้ผลงานไร้ฝีมือไร้ความสามารถที่จะผลักดันนโยบายของตัวเองทั้งที่มีอำนาจเต็มใช่หรือเปล่าครับเด็ดพี่เวลาจะทำอะไรจะพูดอะไร ระวังจะเข้าตัวเอง 22 มิถุนายน 257 นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี อดีตนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ากรณีฝ่ายค้านก้าวไกลมีมติไม่รับหลักการร่างงบประมาณปี 2568 วาระแรกอ้างเหตุผลเบียดบังงบดิจิตอลวอลเล็ตเกินไปแถมขู่ร้องศาลระงับไม่ให้โครงการแจกเงินดิจิตอล ให้ประชาชนเกิดเป็นการค้านแบบไม่มีสติหรือไม่เหมือนไม่อยากให้ประเทศเจริญทั้งที่ตามระบอบประชาธิปไตยเสียงประชาชนเป็นส่วนใหญ่วันนี้เมื่อเพื่อไทยเป็นแกนนำก็สมควรที่จะทำตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้กับประชาชนภูมิใจมากใช่ไหมครับที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำได้จากการที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนแล้วได้มาเป็นรัฐบาลคิดว่าประชาชนเขาสนับสนุนพวกคุณเหรอครับประกอบกับวันนี้เศรษฐกิจนะครับกำลังแย่หุ้นตกเพราะพิษการเมืองประชาชนลำบากยากจนเป็นหนี้ไม่มีรายได้ไม่มีเงินในการดำรงชีพขาดสภาพคล่องขาดเงินหมุนเวียนในระบบภาคธุรกิจได้รับผลกระทบรุนแรงทำให้โรงงานทยอยปิดตัวไปเยอะนะครับคนต้องตกงานครอบครัวต้องลำบากยากจนรัฐบาลต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็วโดยการอัดฉีดตรงให้กับประชาชนเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกันทั่วประเทศเติมเงินในระบบด้วยเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้กับประชาชนโดยตรงคนละ 10,000 บาท50 ล้านคนถ้าโครงการนี้สำเร็จจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวประชาชนมีเงิน กำลังซื้อจำนวนมหาศาลกลับมารัฐบาลเชื่อว่าในสิ่งที่คิดจะทำสำเร็จแน่นอนคำถามคือไม่มีปัญญาคิดที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการกู้มาแจกแล้วเหรอครับมีปัญญาแค่นั้นมีสมองแค่นั้นมีสติปัญญาแค่นั้นเหรอครับคุณนะครับพร้อมพงษ์หรือเด็ดพี่แต่วันนี้ก้าวไกลค้านสุดขั้วค้านแบบขวางโลกน่าจะเป็นเพราะกลัวรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจะได้ผลงานได้คะแนนโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนก้าวไกลอ้างการเมืองใหม่รับฟังเสียงประชาชนก็ควรให้ประชาชนตัดสินโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตดีไม่ดีอีก3ปีประชาชนจะได้คำตอบผ่านการเลือกตั้งถ้าดิจิตอลวอลเล็ตไม่ผ่านเกิดขึ้นได้ประชาชนจะจดจำว่าพรรคไหนบ้างมีการค้านการช่วยเหลือประชาชนก็กำลังลำบากยากจนสมัยหน้าควรพิจารณาลงโทษให้เป็นฝ่ายค้านตลอดไปนายพร้อมพงษ์กล่าวนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าแล้วคุณคิดเหรอครับว่าประชาชนจะไม่จำว่าพรรคเพื่อไทยนะไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังประชาชนเพื่อจะมาเป็นรัฐบาลแล้วไม่ได้ทำเพื่อประชาชนโครงการดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้เป็นเพราะฝ่ายค้านแต่เป็นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยคิดนโยบายมาแบบชุยๆถ้าบอกว่าฝ่ายค้านค้านได้แสดงว่าคุณกำลังยอมรับว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยกระจอกไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพไร้ผลงานไร้ความรู้ไร้ความสามารถที่จะทำให้นโยบายของตัวเองเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าครับเด็ดพี่มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ